สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิว มาม่าขนม ซึ่งเราต้องแกะพลาสติกก่อน อึ๊บ มา เรามาแกะพลาสติกกันนะคะ ได้พลาสติกแล้ว เราก็จะวางไว้นี่ เรามีอุปกรณ์ เราต้องแกะนะคะ ทุกคน ฝาเขาก็จะให้เป็นแบบขุ่นๆนะคะ อย่างแรกเป็นน้องพุดดิ้งมะพร้าวค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นซอสมะม่วงนะคะ อันนี้ เป็นซอสมะพร้าวนะคะ อันนี้คือเส้นมาม่านะคะ อันนี้ส้มนะคะ ส่วนอันนี้ไข่นะคะ รสแอปเปิลค่ะ และอันนี้เม็ดเปาะแปะค่ะ อย่างแรกเราต้องแกะ แต่พี่กลัวมัน เราต้องแกะเส้นมาม่าก่อนนะคะ เส้นมาม่ารู้สึกเขาจะให้มาเป็นโน้ตนะคะ พี่กลัว รสมะม่วงเหรอ พี่กลัวทุกคน พี่ต้องใช้ของ ตีกรรไกรค่ะ เราต้องใช้กรรไกรนะคะ อึ๊บ เฮ้ยกลิ่นหอมมาก อุ้ยโน้ตมาแล้ว เท เฮ้ยมีน้ำด้วยทุกคน มีเส้นๆด้วย <laughs> ทุกคน เละ ทุกคนต่อไป เราจะใส่เม็ดเปรอะเปรอะลงไป เดี๋ยวไข่ดาวเราจะใส่ที่หลังนะคะ พี่ต้องค่อยๆใส่เพราะเม็ดเปาะแปะ มันเสียง ดังค่ะ พี่ต้องใช้หนีบ อันนี้ เราจะวางไว้นี่ ทุกคนได้ยินเสียงเลยอะ ต่อไป พี่จะจัดให้สวย เม็ดเดียวก็แบบ เสียงดังแล้วอะทุกคน ถ้าหลายเม็ดอะมันจะเท่าไหร่ พี่ต้องค่อยๆ เพื่อให้มันดูเหมือนผงชูรส เนี่ยทุกคน เราต้องค่อยๆหนีบ นี่ทุกคน และพี่มีเรื่องสำคัญนะ พี่จะย้ายบ้านแล้วทุกคน บ้าน3 ล้าน 3 ล้านนะ ระหว่าง3 ล้านกับ2 ล้าน 3 ล้านดีกว่าทุกคน และเสียงดังมาก ตอนนี้ป๊อปแป๊ะเราก็จะแบบเหมือน ผงชูรสละ โอ้โหทุกคน ทุกคนกลิ่นมะม่วงแบบ ฟูมากเลยอะแบบฟุ้งเลยอะทุกคน ต่อไป ซอสมะพร้าวก่อน กลัว พี่กลัวมันกระเด็นใส่อะ อันนี้น่าจะเป็นพุดดิ้ง สลัดดิ้งนะ อุ้ยเป็นพุดดิ้งจริงด้วย ก่อนทำอาหารพี่ล้างมือมาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ พี่ต้องแบบค่อยๆอ่ะทุกคนไม่งั้น ลองกินเส้นดูไหม เพื่อมันจะอร่อย อุ้ยทุกคน อุ้ยเส้นแบบ อร่อย อร่อยเหมือนกัน ต้องใส่ให้หมด ตัวพุดดิ้งนี่พี่ไม่รู้ว่ามันจะเหนียวหนึบ ไหม เหนียวทุกคน แปลว่าไอ้สีแดงๆมันก็น่าจะเหนียวเหมือนกัน พี่กลัว อ่ะเอาสีแดงก่อน เพราะว่าเราต้องใส่พุดดิ้งด้วยทุกคน ไม่งั้นมันจะดูไม่เหมือนจริงนะ วิเสียงแบบดังมากเลยอะทุกคน แบบ เป๊าะแป๊ะเป๊าะแป๊ะอยู่อะ เพราะว่าโดนน้ำนะคะ อันนี้พี่มีน้ำต่อไป โรสมะพร้าวสีแดง ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสีแดงทำไม โดยที่เนื้อมันสีขาว เนื้อสีขาวแต่ซอสสีแดง จนเนื้อมันเป็นสีชมพูอะทุกคน เติมน้ำก่อน พี่เราใส่น้ำก่อน มาทำต่อ ต้องกวาดกวาดอะ โอ้โหทุกคน เนื้อมันแบบฉ่ำมากเลยอะ ว้าย หย่อนหรือเปล่า เนี่ยพี่กลัวหล่น ถ้าหล่นคือโดนแม่ด่า ทุกคน มันน่ากลัว แอบชิม อุ๊ยรสนี้อร่อยหวาน รสเนี้ยจะออกความเปรี้ยว ถ้าสีเขียวจะออกความเปรี้ยวนิดนึง แต่สีชมพูแบบหวานเลยอะทุกคน แบบ ต่อไปซอสมะม่วง พี่กลัว พี่ไม่ค่อยชอบมะม่วงเท่าไหร่ หาซื้อจาก7-Eleven ได้นะคะ โอ้ โหกลิ่นมาแรงแรง อุ้ยมันคาน้ำมันมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันคาน้ำมันมากเลยอ่ะทุกคนมันใส มันเหมือนน้ำมันน่ะ ใส่น้ำมันเหรอ หวาน หวานขึ้น ตาเลยอ่ะทุกคน ตอกใส่อันนี้ดีกว่า พี่ว่าต้องใช้กรรไกร มีน้ำ ปิ้ว ขยะวางไว้ นั่นไง พี่ว่าแล้ว มันต้องมีน้ำ ทำไมเส้นนี้มันมีแต่น้ำอ่ะทุกคน ทุกคน ไข่เราไม่มีไข่แดง ไข่เราไม่มีไข่แดง ไข่เราเป็นสีขาวมาเลยอะ ดูดิ ไม่มีแววไข่แดงเลยอะ หรือว่าเราต้องเจาะ ใส่น้ำไข่ดาวลงไปก่อน เดี๋ยวหก พี่ว่างี้ พี่ว่านะ ไข่มันไม่มีไข่แดงเลยอะ หรือแบบ มาม่าไข่แดง หรือไข่ขาวเงี้ย น่าจะใช่เลยแหละ คือแบบทุกคนมันต้องตัดอะ แล้วเวลาเราตัดนะมันนุ่ม ไม่งั้นมันจะไม่เหมือนไข่ทุกคน มันจะเหมือนไข่ ที่แบบ คลุกมาโดยที่ เราไม่เอาไข่แดงมา เพราะฉะนั้น ตัด ให้ขาด ทุกคนพอตัดขาดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นพุดดิ้งพุดดิ้งเลยทุกคน เอาง่ายๆเราต้อง ค่อยๆเอาใส่ ทุกคน มันเหนียว อ้าว พี่ว่าเราต้องใส่เงี้ย เราต้องโกะลงไป ชิบชิบชิบ ชิบ ไข่ล้นเลย แอปเปิ้ล หวาน เบาหวานขึ้นพี่ อู้ ซ่อมได้แล้วสีเหลือง ทุกคนเราจะมาลองชิมกันแต่เราต้องคนก่อนนะคะ อุ้ยเสียงดังขึ้นเลยอ่ะทุกคนพอคนอ่ะ ทุกคนเนี่ย มันคนพอเราคนอ่ะ มันจะแบบ ดูเราเหมือนใส่น้ำมัน แต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมัน อุ้ยทุกคนน่ากินมาก ทุกคนเอาจริงๆนะบะหมี่เขาก็ต้องใส่ ตัวเส้นอ่อนอันนี้เป็นโน้ต มาม่าต้มยำกุ้ง เราลองกินกัน แต่เราจะคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ว้าวทุกคนเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยทุกคน มันมีความกรอบของวุ้นสองอันเนี้ย มาก และ ก็ตัวเส้นก็นุ่ม มันผสมรวมตัวกันได้ดีมากอะทุกคน ถ้าทุกคนอยากกินก็หาซื้อกันที่เซเว่นนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียเหล่าซื้อ